สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะมีเมนูพิเศษมาฝากค่ะ นั่นก็คือบัวลอยต้มน้ำขิงนั่นเองค่ะ วัตถุดิบของเราในวันนี้ที่เราใช้นะคะ ก็จะมีขิงแก่ค่ะ แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลทราย งาดำค่ะ และน้ำผึ้งนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรานำน้ำใส่ในภาชนะค่ะ ต้มให้เดือดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำที่น้ำขิงกันก่อนนะคะ นำขิงแก่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ หั่นเป็นแว่นค่ะ หั่นเป็นแว่นนะคะ ปริมาณที่ใช้สำหรับเด็กๆนะคะ เราอาจจะใช้ไม่เยอะค่ะ ขิงนี้นะคะมีสรรพคุณนะคะ ช่วยในการขับลมแก้จุกเสียดแน่นเฟ้อได้ค่ะ ถ้าชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะได้ค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะคะ วันนี้ครูบุตรใช้2ช้อนโต๊ะค่ะ ระหว่างนี้นะคะ รอให้น้ำขิงเดือดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไส้กันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ไส้บัวลอยน้ำขิงของเราจะใช้เป็นงาดำค่ะ งาดำนะคะ เราต้องนำไปคั่วก่อนค่ะ แล้วก็นำมาบดให้ละเอียดนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ชอบงาดำก็สามารถจะใช้เป็นถั่วเหลืองได้นะคะ วันนี้เราจะใช้น้ำผึ้งในการผสมค่ะ ใส่เพียงเล็กน้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆคนไป ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราตักเพิ่มค่ะ เมื่อผสมงากับน้ำผึ้งเข้ากันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปปั้นเป็นก้อนเล็กๆค่ะ เพื่อทำเป็นไส้นะคะ ค่ะ นี่คือไส้งาดำที่เราผสมกับน้ำผึ้งนะคะ เราปั้นเป็นก้อนเล็กๆค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำมาห่อใส่แป้งค่ะ วันนี้นะคะ ครูบุตรใช้แป้งข้าวเหนียวค่ะ วันนี้เราใช้ทั้งหมด3สีนะคะ สีเหลืองค่ะ ผสมด้วยฟักทองนะคะ นี่ค่ะ แป้งที่เราผสมเผือกค่ะ และ ดอกอัญชันค่ะ สีฟ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูบุตรเริ่มจากสีเหลืองก่อน นำมาเป็นปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ บีบให้แบนค่ะ จากนั้นนำไส้ใส่ลงไปค่ะ ห่อให้มิดเลย เราจะทำแบบนี้นะคะ วางไว้ให้ครบทุกสีค่ะ ระหว่างที่ครูบุตรทำอยู่นี่นะคะ น้ำขิงที่เราทำไว้นะคะ ส่งกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เราปั้นเตรียมไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราต้มน้ำขิงกับน้ำตาลจนได้ที่แล้วนะคะ ปิดไฟพักไว้ค่ะ ต่อไปเราไปเริ่มต้มบัวลอยกันเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เรานำบัวลอยนะคะ ใส่ต้มเลยค่ะ เมื่อแป้งสุกนะคะ เขาจะลอยขึ้นมาค่ะ รอสักครู่แล้วตักขึ้นนะคะ บัวลอยของเราสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักขึ้นพักไว้ในน้ำเย็นค่ะ จากนั้นนำไปใส่ในน้ำขิงที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ บัวลอยน้ำขิงพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูนี้เหมาะกับสถานการณ์ในช่วงนี้ค่ะ ทำไม่ยากเลย เด็กๆและคุณพ่อคุณแม่ลองช่วยกันทำดูนะคะ แล้วมาทายกันว่าคลิปต่อไปครูบุตรจะมีเมนูอะไรมาฝาก สำหรับวันนี้ต้องขอตัวก่อน สวัสดีค่ะ